สวัสดีครับปี Action Gear นะครับผมที่อยู่ในมือผมตอนนี้นะครับคือสุดยอดปืนไรเฟิลแบบ AR สิบห้า จาก Colt ในรุ่น M โฟร์ Monolithic สำหรับ Colt M โฟร์ Monolithic กระบอกนี้นะครับผมก็เป็นปืนไรเฟิลแบบ AR สิบห้า ใช้กระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก คูณ สี่สิบห้า มิลลิเมตร นาโต้รวมถึงสามารถใช้กระสุนขนาด จุดสองสองสาม เรมิงตันได้ด้วย โดยระบบการทำงานของปืนตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นระบบ Strength Pull Bolt Action นั่นหมายถึงนะครับเมื่อเราทำการยิงหนึ่งนัดนะครับเราต้องทำการบริหารกลไกด้วยมือเองนะครับผมยิงและชักยิงและชักนะครับผมไม่สามารถยิงแบบ Semi Automatic ได้ เนื่องจากแล้วผมปืนตัวนี้นะครับตัวลูกเลื่อนนะผมมันจะถูกบล็อกไว้โดย Kali Key โดยระบบ Kali Key ตัวนี้นะผมก็จะเป็นการล็อกลูกเลื่อนไว้ไม่ให้ลูกเลื่อนถอย ดังนั้นนะครับผมปืนตัวนี้นะผมก็จะเป็นระบบการบริหารกลไกด้วยมือนั่นเองนะครับโอเคผมพามาชมนะผมโดยรวมของเจ้าตัวปืน Colt M โฟร์ Monolithic กระบอกนี้กันก่อนละกันนะครับผมอ่าก็อย่างที่ผมบอกไปนะผมปืนกระบอกนี้เป็นปืน AR สิบห้า ใช้กระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก คูณ สี่สิบห้า มิลลิเมตร นาโต้ความยาวลำกล้องของปืนตัวนี้นะผมอยู่ที่ สิบหกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับเกลียวลำกล้องนะผมจะเป็น หนึ่งต่อเจ็ด ในส่วนของลำกล้องนะผมลำกล้องจะเป็นแบบโคมลายนะผมจะเป็นสไตล์ของพวกปืนไรเฟิลของ Colt อยู่แล้วนะครับ สำหรับ Colt M โฟร์ Monolithic กระบอกนี้นะครับผมบางคนก็อาจจะรู้จักในชื่อรุ่น หกเก้าสี่ศูนย์ โดยสำหรับ Colt หกเก้าสี่ศูนย์นะผมก็คือมันก็คือ Colt M โฟร์ Monolithic กระบอกนี้เนี่ยนะครับผมแต่แค่ว่าในรหัส หกเก้าสี่ศูนย์นะผมก็จะมีการอ่าเป็นการแยกซีรีส์ไว้นะครับผมอ่าในรุ่น หกเก้าสี่ศูนย์ ก็จะมีรุ่นแยกย่อยออกไปอีกหลายรุ่นนะครับ หรือบางคนนะผมก็อาจจะรู้จักเจ้าปืนกระบอกนี้ในชื่อรุ่น ACC-m สำหรับ ACC-m นะผมมันก็คือ Colt M โฟร์ Monolithic กระบอกนี้เช่นเดียวกันนะครับแต่สำหรับ ACC-m ก็จะเป็นที่รู้จักแต่สำหรับปืน Colt M โฟร์ Monolithic ที่ทำส่งหน่วยงานราชการ ไม่ว่าจะเป็นนะผมหน่วยเป็นการพิเศษนะผมหรือว่าทำส่งกับหน่วยงานกองทัพทั่วโลกนะครับและสำหรับเจ้าตัว ACC-m นะครับก็มีการใช้งานในบ้านเราด้วยนะครับ โดยมีเข้ามาประจำการในกรมรบพิเศษของกองทัพบกแต่ว่าข้อแตกต่างนะผมสำหรับเจ้าตัว ACC-m นะผมที่แตกต่างกับปืนที่ผมถืออยู่ตอนนี้นะผมก็คือความยาวลำกล้องนะครับสำหรับ Colt M โฟร์ Monolithic นะครับผมหรือเจ้า ACC-m ที่ผมพูดไปนะผมที่ใช้งานในกองทัพ รวมถึงหน่วยบริการพิเศษของบ้านเราเนี่ยความยาวลำกล้องนะผมจะอยู่ที่ สิบสี่จุดห้า นิ้วเป็น Standard Carbine รวมถึงนะผมระบบชุดลั่นไกนะผมก็จะมี Semi Automatic และ Full Automatic สำหรับส่วนอื่นๆที่เหลือนะผมเรียกได้ว่าเหมือนกันเลยนะผมเป็นปืนรุ่นเดียวกันเลยนะครับ ก็นี้นะผมก็เป็นชื่อเรียกนะครับผมสำหรับเจ้าตัว Colt M โฟร์ Monolithic หรือ Colt หกเก้าสี่ศูนย์ หรือนะผมเจ้าตัว acc-m นั่นเองโอเค เรากลับมาที่เจ้าตัว Colt M โฟร์ Monolithic กระบอกนี้ที่ผมถืออยู่กันดีกว่านะผมเดี๋ยวผมพามาชมนะผมว่าปืนกระบอกนี้มันมีจุดเด่นอะไรนะผมมันมีอะไรมาให้กันบ้างนะครับโอเค ผมขอข้ามไปนิดนึงนะผมโดยปกติผมจะถ้าเกิดว่ารีวิวปืนเนี่ยผมจะเริ่มจากปลายปืนนะผมชุดบนปืนมาในส่วนของท้ายปืน แต่นี้ผมขอข้ามหน่อย ผมจะขอข้ามไปในส่วนที่ของที่ไม่น่าสนใจ ของที่อาจจะไม่ค่อยน่าสนใจอย่างแรกนะผมแต่บางคนก็อาจจะสนใจก็ได้ของแถมสำหรับของแถมในปืนชุดนี้นะผมก็จะถูกซีลมาไว้ในถุงพลาสติกอย่างดีเลยนะผมก็สไตล์แบบโหเรียกได้ว่าเหมือนสไตล์ปืนสไตล์ military เลยนะครับผมก็จะถูกแพ็คมาไว้อย่างนี้นะผมก็จะมีอุปกรณ์จุกจิกจุกจิกมากมายนะผมเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะผมใครที่สนใจก็สามารถอ่าลองดูที่รูปได้นะครับ ส่วนที่ไม่ค่อยน่าสนใจอย่างที่สอง lower lower ปืนตัวนี้นะผมเรียกได้ว่ามันเป็นคลาสสิก AR สิบห้า คลาสสิก M โฟร์ เลย มันมีความคลาสสิก M โฟร์ ขนาดไหนนะผม ถ้าเกิดว่าใครที่เคยสัมผัสหรือว่าเคยเห็นปืน M โฟร์ เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ยี่สิบ ปีบวกที่แล้วนะครับผม มันเหมือนกัน มันเรียกได้ว่ามันค่อนข้างคลาสสิกมากๆนะผม Standard Lower นะครับผม ไม่มีอะไรหวือหวาเลยนะครับผม ปุ่มปลดแม็กนะครับผมก็เรียกได้ว่าปุ่มเล็กๆ ธรรมดาธรรมดานะผมโก่งไกเรียบๆธรรมดานะผม grip มือ เอ ทู กากๆธรรมดานะฮะ ปรับโหมดนะผมให้มาฝั่งเดียวนะผมมีความแข็งและค่อนข้างฝืดมากๆด้วยนะครับผม ในส่วนของไกปืนนะผมไกปืนตัวนี้เขาให้ mil-spec standard มาเลยนะผมก็คือเป็นไกที่มีความหนืดนะผมระยะเดินค่อนข้างลึกนะผม แล้วก็อย่างหนึ่งคือน้ำหนักด้วยนะผมน้ำหนักไกตัวนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด ปอนด์นะผมเรียกได้ว่าเป็นไกแบบสไตล์แบบ mil-spec จ๋าๆเลยนะฮะ ตัวแกนท้ายตัวนี้นะผมเป็นคลาสสิกโค้มากๆเลยนะผมเขาเป็นแกนท้ายปรับได้แค่สี่ระดับ ก็จะเห็นนะผมหดสุดนะผมระดับที่หนึ่งนะผม ปรับออกมานะผมระดับที่สองนะผมยื่นออกมาตรงนี้เลยนะผม ระดับที่สามระดับที่สี่นะผม ก็เรียกได้ว่าเป็นอ่าค่อนข้างเป็นแกนคลาสสิกโค้นะผมปรับได้แค่สี่ระดับนะผมจะไม่เหมือนพวกปืน AR สิบห้า รุ่นใหม่ๆที่อาจจะปรับได้ห้าระดับหกระดับหรืออาจจะเป็นเจ็ด แปดระดับก็มีนะฮะในส่วนของพานท้ายนะผมตัวนี้นะผมก็จะเป็นพานท้าย Standard M โฟร์ เลยนะผมแบบธรรมดาธรรมดาที่คุณเห็นได้ทั่วๆไปเห็นกันมาจนชาชินตาแล้วนะครับผมก็เป็นท้ายที่ใช้งานได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมการประทับก็แน่นแข็งแรงดีนะผมแต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับพานท้ายในยุคสมัยใหม่ๆเนี่ยผมมองว่ามันเป็นท้ายที่ อ่าไม่ไม่ไม่ค่อยทันโลกเท่าไหร่นะครับผม แต่สำหรับสาย military หรือคนชอบความคลาสสิกเนี่ยผมก็ถือว่าเป็นเป็นท้ายที่ดี โอเคนะครับ เรามาพูดถึงในส่วนของจุดเด่นและความน่าสนใจของปืนรุ่นนี้กันดีกว่าสำหรับ M โฟร์ Monolithic นะครับผมจุดเด่นอย่างหนึ่งนะผมจะสังเกตเห็นได้ว่าในส่วนของชุด upper receiver นะผมและชุด hand guard นะฮะหรือเจ้าตัวกระโจมมือเนี่ยมันจะเป็นชิ้นเดียวกัน โดยในชุด hand guard และชุด upper นะผมจะสังเกตเห็นได้ว่านะมันไม่มีรอยแยกอะไรกันเลยนะผมสองส่วนนี้นะผมที่ยาวมานี่นะผมมันคืออลูมิเนียมทั้งก้อนนะผมที่ถูกกัดลงมาให้เป็นชิ้นเดียวกัน โดยข้อดีนะผมของ upper แบบ monolithic นะผมทำให้นะผมในส่วนของ upper receiver เนี่ยมันมีความแข็งแรงมากๆ รวมถึงนะผม hand guard นะผมเมื่อมันเป็นชิ้นเดียวกับ upper แล้วเนี่ยความทนทานความแข็งแรงนะผมรวมถึงความเสถียรเนี่ยมันจะดีโคตรเลย โอเค ผมขออธิบายให้ฟังเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันนะผมว่าทำไม upper แบบ monolithic เนี่ยมันถึงเป็น upper ที่ค่อนข้างดีมากๆ ในส่วนของปืนสไตล์แบบ เอ อาร์ สิบห้า ทั่วไปนะผมจะสังเกตเห็นได้ว่าในส่วนของ upper นะผมกับส่วนของ hand guard เนี่ยมันจะเป็น สอง ส่วนแยกกันนะผมผมสามารถนะผมทำการเปลี่ยนชุดหน้า hand guard แบบอื่นนะผมอะไรก็ได้นะผมมาใส่เข้าไปนะครับแน่นอนนะผมข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ upper แบบนี้น้ำหนักมันจะค่อนข้างเบานะผมและผมสามารถเลือกได้ว่าผมจะอยากใส่ hand guard เป็นระบบแบบไหนนะผมสามารถเลือกติดอุปกรณ์ต่างๆ ได้ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ แต่เนื่องจากนะผมระบบแบบนี้นะผมจะสังเกตได้ว่านะผมมันจะมีอยู่ด้วยกัน สี่ ส่วน สี่ ส่วนนั้นก็คือลำกล้องปืน ชุด handguard upper โดย สาม อย่างนี้จะถูกยึดด้วยอีกส่วนหนึ่งก็คือ barrel nut barrel nut นะผมคือตัวล็อกนะผมที่ล็อกลำกล้องให้ stay นะผมให้อยู่กับในส่วนของ upper รวมถึงนะผมเป็นส่วนที่ทำให้รางเนี่ยมาจับ แต่ว่าในรางในลักษณะนี้นะผมเมื่อเราทำการใช้งานนะผมใช้งานยิงปืนไปนะผมเมื่อใช้งานไปในระยะเวลาหนึ่งนะผมหรือว่ามีการยิงต่อเนื่องนานๆเข้านะ ความร้อนจากลำกล้องนะผมหรือว่าแรง recoil เนี่ยมันจะกระทบกับส่วนของ barrel nut และแรง recoil จาก barrel nut นะผมมันจะส่งไปในส่วนของตัวรางทำให้นะผมตัวรางอาจจะเกิดการขยับเขยื้อนได้ แต่ว่านะผมสำหรับชุด upper receiver ที่เป็น monolithic หรือว่ามันเป็นอ่ะชุด upper ชิ้นเดียวกับ handguard แบบนี้นะผมโอกาสที่อุปกรณ์ต่างๆที่เราติดไปบนรางแล้วมันเกิดเคลื่อนขึ้นมาเนี่ยมันจะน้อยมากๆ หรือแทบไม่เกิดขึ้นเลยทำให้นะผม upper แบบนี้นะผมจะค่อนข้างนิยมมากนะสำหรับใช้ในการพลเรือนนะผมที่ต้องการปืนที่มีความแม่นยำสูงนะผมสำหรับติดตั้งอุปกรณ์โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าอุปกรณ์มันจะเกิดอาการเคลื่อน หรือแม้กระทั่งในหน่วยงานราชการนะผมรวมถึงหน่วยปฏิบัติการพิเศษนะผมก็ถือว่าเป็นปืนที่ค่อนข้างชื่นชอบนะครับเนื่องจากนะผมในหน่วยปฏิบัติการพิเศษเนี่ยเขาจะทำการติดตั้งนะผมเลเซอร์นะผมสำหรับใช้ในการ เล็งส่องเป้าหมายชี้เป้าหมายนะผมหรือว่าใช้ควบคู่กับ Night Vision นะผมฉะนั้นความแม่นยำนะผมเป็นสิ่งสำคัญนะผมทำให้นะผม Upper แบบ Monolithic เนี่ยนอกจากมันจะค่อนข้างมีความแข็งแรงมากๆแล้วนะผมการติดอุปกรณ์เข้าไปนะผมมันยังช่วยให้อุปกรณ์เนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย อันนี้นะผมก็ถือว่าเป็นข้อดีอย่างมากๆเลยนะผมสำหรับ Upper Receiver แบบ Monolithic โอเค มาดูอุปกรณ์เพิ่มเติมนะผมที่ทาง Colt ให้มานะผมที่ผมค่อนข้างชอบมากเลย อย่างหนึ่งนะผมในส่วนของศูนย์หน้าตัวนี้นะผมตัวนี้จะเป็น Gas Box Front Sight Gas Box Front Sight นะผมก็คือตัวนี้มันจะทำหน้าที่เป็นเหมือน Gas Box นะผมแล้วก็มันจะมีศูนย์หน้าในตัวด้วย ศูนย์หน้าตัวนี้นะผมสามารถพับเก็บได้นะผมถ้าเกิดว่าเราต้องการติด optic ไม่ให้ต้องการมีอะไรมาบดบังสายตานะผมรวมถึงศูนย์หลังเช่นเดียวกันเดี๋ยวผมพูดถึงทีหลังนะโดยศูนย์หน้าตัวนี้นะผมมันจะยึดกับลำกล้องนะผมทำให้ศูนย์หน้าในลักษณะนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าอ่ามันเป็นศูนย์หน้าที่ดีที่สุดสำหรับปืนสไตล์แบบ เอ อาร์ สิบห้า เนื่องจากนะผมตัวศูนย์หน้ามันยึดกับลำกล้องโดยตรงเลย รวมถึงนะผมตัวนี้นะผมมีความแข็งแรงมากๆนะผมต่อให้เราทำการยิงซ้ำมากแค่ไหนนะผมตัวศูนย์หน้าเนี่ยโอกาสเคลื่อนมันจะค่อนข้างน้อย ในส่วนของศูนย์หลังนะผมตัวนี้ก็ให้ศูนย์หลังแบบ Magpul M-Bus มานะผมเป็นโพลิเมอร์นะผมสามารถพับเก็บได้นะผมกดแล้วเด้งดึงขึ้นมาได้นะผมใช้โคกับศูนย์หน้าได้เลยโดยอันนี้นะผมผมค่อนข้างชอบมากเลยนะผมปืนที่สามารถแกะกล่องออกมาเราบรรจุกระสุนนะผมมีศูนย์หน้าศูนย์หลัง สามารถพร้อมใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพทันที อันนี้นะผมก็เป็นโดยรวมคร่าวๆทั้งหมดนะผมสำหรับเจ้าตัว Colt M โฟร์ Monolithic ก็ถือว่าเป็นสุดยอดปืนไรเฟิลนะผมจาก Colt นะผมที่เรียกได้ว่ามีคุณภาพที่ค่อนข้างดีมากนะผมเอาจริงดีกว่าหลายๆรุ่นของ Colt หรือว่ารุ่นที่มันใหม่กว่าตัวนี้อีกนะโดยปืนรุ่นนี้นะผมอ่าอย่างต่างประเทศเนี่ยเขาจะเรียกกันว่า หกเก้าสี่ศูนย์ นะครับผมสำหรับเจ้าตัว Colt หกเก้าสี่ศูนย์เนี่ยในต่างประเทศเขาค่อนข้างชื่นชอบมากนะครับก็ใครที่ชื่นชอบนะผมปืนสไตล์แบบสาย military เนี่ยก็เรียกได้ว่าตัวนี้ถูกใจใช่เลยแน่นอนนะผมอันนี้โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ไม่มีการยิงอะไรให้ดูนะผมเป็น hands on review นะผมนำเจ้าตัว Colt M โฟร์ Monolithic กระบอกนี้มาให้ชมกันนะครับใครมีข้อเสนอแนะนะผมหรือว่าข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถสอบถามกันมาได้เลยนะผมทางคอมเมนต์หรือว่านะผมจะสามารถสอบถามได้ผ่านทางเพจนะผม ActionGear Asia หรือว่าทาง ไลน์ at at sign ActionGear ก็ได้เหมือนกันนะครับผมสำหรับคนที่ชื่นชอบคลิปนี้นะผมก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ได้นะผมครั้งหน้าจะมีอะไรให้ชมกันอีกก็สามารถรอติดตามกันไว้ได้เลยนะครับ